น้องเกลลี่ค่ะ น้องเกลลี่ค่ะ
วันนี้น้องเกลี่ให้ปังปังปะเย่
น้องเกลลี่ให้คุณแม่ ถูก หวยใช่ไหมคะ
ปังปังปะเย่ปังปังเลย
น้องเกลลี่ให้โชคคุณแม่ค่ะ น้องเกลลี่ให้หนึ่งสองสาม วันนี้เข้าค่ะ เย้
เย้
เย้ ปัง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 เดี๋ยวคุณแม่ซื้อชุดสวยให้นะคะ
เย้ เย้เย้
คุณแม่ คุณแม่ก็ได้สามสอง สามสองอยู่นะคะ เกือบได้สามประตูเลย
ปังปังปะเย่ปังปังเลยเออ
เกือบออกหนึ่งสองสามนะคุณยาย อ่า ออกสามสามสอง
โอ้หลุดไปตึงแต่
อ่า อ่า
ดึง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 
ไม่เป็นไรแต่ว่าถ้าตัด
หน้าหน้าใหม่เนาะ
ถ้าตัดสองตัวนะคุณยายตรงๆเลยสามสอง
เนาะ เออ เออเก่งจังเล
แม่ได้เงินซื้อ
ย
ชุดสวยให้หนูแล้วค่ะ
อื ม เก่งจังเล
ให้เงินซื้อชุดสวยให้หนูแล้วค่ะ
ยเดี๋ยวปังปังกะละเยปังปังเล
น้องเกลลี่บอกคุณแม่ถูกเอ้ยงวดนี้
ย
เก่งมากเลยตบมือตบมือ
ตบมือก่อน
ตบมือหน่อย
ตบมือตบมือเออ
เอ๊
<laughs> ตบมือตบมือ
งวดหน้า งวดหน้าเอารางวัลที่หนึ่งอีกนะลูกเนาะ
ตบมือมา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  มาแปะกันมา
งวดหน้ารางวัลที่หนึ่งอีกนะลูกเนาะ
มาเร็วเร็ว นี่นี่นี่เย่
เย
เย่เย่เอาตบมือด้วย
้ เย้
เก่งจังเลย
เดี๋ยวคุณแม่พาไปซื้อชุดสวยเนาะ ให้รางวัลคนเก่งก่อนเลย
นะ จึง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 จะจึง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 จะจะจึง
ให้รางวัลคนเก่ง บ๊ายบาย
เก่งจังเลยบ๊ายบายบ๊ายบาย
บ๊ายบายก่อน
บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะฝากกดไลค์
บ๊ายบาย
กดแชร์ กดติดตามน้องเกลลี่ด้วยนะคะ
วันนี้น้องเกลลี่ปังปังเล
เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะ
ย เอ อ
จ้า บ๊ายบาย
บ๊ายบาย